สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้แอดจะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ก่อนอื่นเรามาดูสถิติผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้แนวทางคือเด่น 3 และรอง 4 นะคะ งวดที่แล้วแนวทางที่แอดให้ไว้เด่น 3 นะ อันนี้ก็เข้า 3 ตัวบนของน้อยพิเศษนะคะ เนื่องจากผลหวยออก 301 นะ และเลขเด่น 3 ก็ยังเข้า 2 ตัวบนของน้อยพิเศษด้วยนะคะ เพราะผลหวยออก 43 ค่ะ และเด่น 3 ก็ยังเข้า 2 ตัวบน 35 และ 2 ตัวล่างของน้อยปกติ เพราะผลหวยออก 93 นะคะ สรุปแล้วแนวทางของเลขเด่น 3 ก็เข้าไปทั้งหมด 2 หน่อยนะคะ FC เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแนวทางเลขรอง 4 เมื่องวดที่ผ่านมากันบ้างนะ เลขรอง 4 ที่แอดให้เป็นแนวทางนะคะ อันนี้ก็เข้า 2 ตัวล่างของนอยเฉพาะกิจนะคะ เนื่องจากผลหวยออก 94 นะ และเลขรอง 4 ก็ยังจะเข้า 2 ตัวล่างของนอยพิเศษนะ เพราะผลหวยออก 43 ค่ะ สรุปแล้วแนวทางของเลขรอง 4 ที่แอดให้ไว้เป็นแนวทางก็เข้าไปทั้งหมด 2 หน่อยนะคะ FC สำหรับ FC ท่านใดที่ใช้เลขเด่นเลขรองที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางในส่วนของกลุ่มตัวเจาะกันบ้างนะคะ แนวทางตัวเจาะที่แอดให้ไว้เมื่องวดที่แล้วนะคะ ก็คือเลข35 34 ค่ะ ขอโทษค่ะ 34 นะคะ อันนี้ก็เข้า 2 ตัวล่างของน้อยพิเศษนะคะ เนื่องจากผลหวยออก 43 นะ แม้ว่าจะไม่ได้เข้าตรงๆ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงที่สุดนะคะ FC และตัวเจาะที่แอดให้อีกตัวหนึ่งก็คือเลข 35 นะ อันนี้ก็เข้า 2 ตัวบนของน้อยปกตินะคะ เพราะว่าผลหวยออก 35 ค่ะ สำหรับตัวเจาะ 35 นี่ก็เข้าตรงๆไปเลยนะคะ FC และตัวเจาะตัวสุดท้ายก็คือเลข 18 นะ อันนี้ก็ยังจะเข้า 2 ตัวบนของนอย VIP นะคะ เพราะว่าผลหวยออกตรงๆเลยก็คือ 18 นะคะ นอยนี้เข้าไปตรงๆรับกันไปเต็มๆนะคะ สรุปแนวทางตัวเจาะที่แอดวิเคราะห์ให้ไปก็เข้าไปทั้งหมด 3 นอยด้วยกันนะคะ FC ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ และสำหรับแนวทางที่แอดให้ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง เลขเจาะ กลุ่มตัวเจาะ 3 ตัว และก็ตารางนำโชคนะ FC สามารถนำแนวทางนี้ไปปรับใช้หรือว่า FC จะจับคู่เองก็ได้นะคะ เอาที่เห็นสมควรเลยค่ะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วย ใครที่ได้รับโชคไปแล้วแอดขอให้ได้รับโชคต่อเนื่องนะคะ ก็อย่างที่แอดพูดเสมอนะ การลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ มันเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการชมนะ เพราะตัวเลขอาจมีเข้าบ้างแล้วก็มีหลุดนะคะ FC ถ้า FC ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะFC ท่านใดที่สนใจในส่วนของแนวทางของเลขหวยฮานอยนะคะ มีให้รับชมกันได้ทุกวันนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจแอดมาโดยตลอดนะคะ ในส่วนของหวยลาวพัฒนาแอดได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 จะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2568
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ